สวัสดีครับ สวัสดีครับ โอ้โห หูแทบแตกเลย อ้าวกรี๊ดกันให้พอก่อน ขอบคุณมากครับ
ปลอดภัยดีใช่ไหมคะคุณณเดชน์
ปลอดภัยดีครับผม
เพราะดิฉันเมื่อกี้แอบเห็นไหม โดนฉกอย่างนี้เลยฉกตลอดทางนะคะบอกว่าแอบแดนกันมาแล้วโอ้โหเจอตัวจริงๆเป็นกันแล้วนะชื่นใจกันหรือยังเอ่ย
ขอบคุณครับ ขอบคุณครับผม
โอ้โหสุดยอดกันเลยนะคะกับเขาเรียกแฟนคลับที่นี่เลยนะคะก็ก่อนอื่นเลยมาเจอกันตัวเป็นๆขนาดนี้แล้วชื่นใจขนาดนี้เรียบร้อยแล้ว
ครับ
นะคะคำว่าสูตรใหม่ของเราอยู่ตรงไหนคะ ด้านไหน
โอ้โหคนนี้เร็วมาก ทางซ้ายมือนะครับถูกต้องครับ
ถูกต้องค่ะ
รับไปเลยครับ
เอามือลงเอามือลง
1 2 3
สีเขียวค่ะ
สีเขียวไม่ถูกครับผม เอามือลงก่อนครับเอามือลงก่อนครับ1 2 3น้องที่ถือโทรศัพท์สีฟ้า สีดำ ถูกต้องนะครับ
ถูกต้องค่ะโอ้โห แฟนคลับพันธุ์แท้จริงๆเลย
ส่งไปครับส่งไปให้เขาหน่อย ขอบคุณครับ
ที่สูยอมมากๆอ่ะน้องดู TVC กี่ดูจาก TVC หรือว่าโฆษณาตัวใหม่ก็ได้นะคะน้องเขาหอมจุงเบยมากๆเลยนะคะเสียดายจังเลยวันนี้ติดงานเนาะถ้าไม่ติดงานคงจะได้มาเป็นแพ็คคู่ใช่ไหมคะ แต่ไม่เป็นไรทริปหน้ารับรองเราได้เจอกันอย่างแน่นอนกับพรีเซนเตอร์สาวแซ่บของเราทริปนี้หนุ่มแซ่บของเราแล้วใครที่ยังไม่ได้ขอยกมือสูงๆยกมือสูงๆแล้วอย่างนี้ด้วยณเดชน์อย่างนี้ณเดชน์ทางนี้ณเดชน์ทางนี้ ใครเสียงดังเดี๋ยวณเดชน์จะไปถึงเร็วกว่าเนาะณเดชน์ณเดชน์ทางนี้ นั่นเองถูกแล้วถูกต้องค่ะซึ่ง สำหรับช่วงเวลานี้ใครที่บอกสูงๆด้วยทางนี้ทางนี้ โอ้โห ชื่นใจกันหรือยังเอ่ย กันแล้วนะคะ โอ้โหบอกว่าวันนี้บอกก่อนเลยแฟนคลับของเรานะคะคุณณเดชน์น่ารักกันมาก
ครับ โอ้โหวันนี้อากาศร้อนมากทุกคนอดทนรอขอบคุณมากจริงครับสวัสดีทุกคนอีกครั้งหนึ่งครับ
เรียกว่าคอยกันมาจนการเสียเวลาเอ๊ะวันนี้คะเขาเรียกว่าณเดชน์จะเอาในส่วนของกิจกรรมอะไรมาฝากให้กับทุกคนบ้างคะ
ครับ โอ้โหวันนี้นะฮะมีอะไรมาฮะมียำยำวันนี้มากับยำยำจัมโบ้นะครับผมวันนี้จะเอาความสนุกความแซ่บนะฮะมาให้กับพี่น้องชาวจังหวัดนครสวรรค์นะครับผมเรามีทั้งโชว์มีทั้งเกมเล่นมีทั้งของรางวัลมีแบบว่ายำยำจัมโบ้ให้ชิมอีกต่างหาก
ถูกต้องแล้วค่ะใครที่บอกว่าอยากชิมนะคะยำยำจากณเดชน์บ้างไหมคะ เดี๋ยว
เพิ่ม
ค่ะตะไคร้ค่ะ
แซ่บจริง
มะนาวค่ะ
แซ่บจริง
พริกค่ะ
แซ่บจริง
ยาย่าค่ะ แกด้วย เริ่มเลยค่ะ15 ทีกุ้งค่ะ เพิ่ม กุ้งค่ะ เพิ่ม หอมพริกเผาค่ะ แพ็ค เพิ่ม มะนาวค่ะ แซ่บ ตะไคร้ แซ่บจริง มะนาวค่ะ แซ่บจริง พริกค่ะ แซ่บจริง ณเดชน์ค่ะ แซ่บจริง ตะไคร้พริกค่ะมะกรูดทุกอย่างของเราและที่สำคัญที่บอกแล้วนะคะว่าหอมแซ่บเพิ่มขึ้นนั่นเองฉะนั้นวันนี้สำหรับใครที่บอกยังไม่ได้แซ่บนะคะมาแซ่บกันเลยดีกว่าจากในส่วนของพรีเซนเตอร์ของเราซึ่งณเดชน์คุกิมิยะจะมอบให้ถึงมือกับทุกท่านเลยค่ะใครที่บอกว่ายังไม่ได้ไม่เป็นไรนะคะเจ้าหน้าที่ด้านหน้านะคะยังมีในส่วนของจุดชงชิมให้รับชิมกันได้ค่ะเรียกว่านอกจากชิมอร่อยกันแล้วนะคะวันนี้ ยังมีในส่วนของเขาเรียกว่าแจกชงชิมกันอีกด้วยแต่วันนี้ทุกคนที่ชิมแล้วจะต้องชิมให้หมดถ้วย หมดน้ำซุปไม่งั้นว่ามีความข้นแซ่บเข้าๆหลายๆเลยนะคะจะมอบให้แล้วก็ที่สำคัญวันนี้นะคะนอกจากจะให้ชิมทุกคนเรียบร้อยแล้วกับบูธชมชิมของเราเรายังมีในส่วนของเป็นซองพกไปให้ที่บ้านพกไปให้คุณพ่อคุณแม่ให้เพื่อนๆให้ทุกคนได้ชิมได้